สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับคิดไซโค้งเก่งหลังเกมมาช้าหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยไฟที่คอนโดดับนะครับก็จะทำคลิปนี้พอดีนอนซะเลยครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นด้วยหมดเรี่ยวหมดแรงแต่สุดท้ายตื่นขึ้นมาครับรีบเลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังนะครับ4คู่เมื่อวานที่ผ่านมาเป็นไงกันบ้างมีไฮไลท์มีสถิติมาฝากกันแล้วก็เดี๋ยวมีคอมเมนต์หลังเกมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราคิดไซโค้งเนี่ยเปลี่ยนชื่อเพจเป็น Think Curve นะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในโครงสร้างของคิดไซโค้งเหมือนเดิมนะครับผมพยายามจะขยายเรื่องราวของฟุตบอลที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับก็พยายามกำลังจะเตรียมการเนื้อหาใหม่ๆให้พวกเราติดตามกันอยู่นะครับแล้วก็สินค้าจากโกหมึกตรงนี้นะครับยังคงอุดหนุนกันได้ซื้อช่องทางออนไลน์ก็สะดวกมากกว่านะครับส่งถึงบ้านอย่างแน่นอนนะครับก็สแกน QR Code มาได้เลยนะครับมีอะไรสอบถามแอดมินได้เลยนะครับซื้อ100 บาทเป็นยอดสะสมเพื่อลุ้นไปดูบอลที่ BG Stadium นะครับเชียร์ทีมไหนก็ได้นะครับที่แข่งขันกับ BG นะครับก็จะเป็นเกมใหญ่ที่โกหมึกจัดกิจกรรมให้พวกเราได้ติดตามกันอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ4คู่4สนามนะครับเริ่มต้นที่คู่แรกครับแบงค็อกยูไนเต็ดเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ11ตัวจริงทั้ง2ทีมครับทางฝั่งแข้งเทพ 4-2-3-1 ประตูเป็นไมเคิลฟาวเคสการ์ดคู่เซนเตอร์พุทธินันท์วรรณศรีกับสุพันธ์ทองส่งนะครับแบ็คขวาทริสตองโดซ้ายเป็นพิรพัฒน์โนชชัยยามิดฟิลด์ครับทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรกับทางธิติพันธ์พ่วงจันทร์ส่วน3ตัวรุกครับซ้ายวันเดอร์ขวาเป็นรุ่งรัตน์ตรงกลางเฮเบตี้และศูนย์หน้าวิลเลนโมต้านะครับทั้งฝั่งของเชียงราย 4-4-2 ประตูเป็นสรานนท์อนุอินและคู่เซนเตอร์วิกเตอร์กาโดโซกับมาโคบาลินีแบ็คขวาเดียโก้หรือแลนดิสซ้ายเป็นอธิบดีเอติรัตน์ส่วน4มิดฟิลด์นะครับตรงกลางเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์กับอธิคุณมีท้วมปีกซ้ายสรุการถิ่นจอมขวาเป็นมนตรีพรหมสวัสดิ์แล้วก็คู่ศูนย์หน้าโชติพัฒน์พุ่มแก้วกับฟิลิเป้อโมริมนะครับไปดูไฮไลท์คู่นี้นะครับบอกเลยว่าสุดมันมากๆนะครับแล้วก็แบงคอกเนี่ยหัวจิตหัวใจเล่นในบ้านไม่ยอมจริงๆนะครับกลับมาได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับผมนะครับ
สนุการหยอดเข้ามาแล้วมงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-0เฟลิเป้นะครับโอ้โหมงทำประตูให้กับเชียงรายขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยครับ มาโกบาลินี่เปิดมาบอลตกแล้วก็ลูกนี้จริงโอ้โหเกือบไปครับทางขวาที่ซองโดเอาครับที่ซองโดทัน แต่เป็ดมั่นหรือเปล่าเท่านั้นเปิดเข้ามาลูกนี้ลูกรัดโอ้โหเรียบร้อยครับ1-1โอ้โหบอลมันข้ามเส้นไปแล้วครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกครับทำประตูตีเสมอให้กับแบงคอกได้สำเร็จเอาบอลลงได้สวยวันเดอร์ต่อมาให้เอบาตี้โดนผลักโดยทางวิกเตอร์และจุดโทษเลยครับ โอ้โห เอบาตี้ เท้าซ้ายสอยแล้วยกโอ้โหข้ามคาน โอ้โหจะยิงแบบเหนือชั้นครับแต่ว่าลูกนี้นี่มันข้ามคานสลานนท์นี่หลงไปแล้วนะครับ เปิดเข้ามาตรงกลางวินเล่นแปะต่อให้ธิติพันธ์เกี่ยวติดเข้าซ้ายยิงลูกนี้โดนปัดทิ้งออกไปได้ครับโดยสลานนท์ มีแต่มนตรียังได้อยู่มนตรีเอาครับไหลเข้าช่องนี้มาเฟลิเป้กระชากเข้ามาเฟลิเป้เปิดมาลูกนี้อ้าวโชติพัฒน์เข้าไหมไม่ถึงยังได้อยู่สลานนท์ยิงอีกออกเข้าไปครับเป็นดัสนุการยิงเข้าไปครับเป็นประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับของเชียงราย โอ้โห เฮเบตตี้ครับ เท้าซ้าย เตะมุมหยอดเข้ามาตรงกลางลูกนี้มองเอาแล้วครับไล่ตีเสมอเป็น 2-2 ครับวิลเลนโมต้าโอ้โหทำประตูให้กับทางแบงคอกตีเสมอเป็น2-2ได้สำเร็จ เล่นสั้น ทิสซองโด เปิดด้วยขวาเข้าไปติดบาลินี่ แถว2เก็บได้ธีรพัฒน์หยอดเข้ามาอีกทีหนึ่งยังโดนมงได้เข้าทางเฮเบตตี้ซ้ายซ้ายแล้วลูกนี้แต่งแล้วยิงโอ้โหสวยงาม3-2ครับเฮเบตตี้เฟอร์นันเดส โอ้โหแต่งจนได้เหลี่ยมยิงนะครับแล้วลูกนี้ก็ จบได้เด็ดขาดมาก เฟลิเป้หรือ เอาครับเป็นเฟลิเป้หลองยิงลูกนี้โอ้โหปาดได้แล้วก็โอ้โหจังหวะจะซ้ำกับเฮเบตตี้ให้ปกเกล้ายิงลูกนี้ปัดทิ้งออกไปได้ครับสลานนท์ โอ้โหถือว่ายิงได้สวยแล้วครับแต่ว่าสลานนท์เองก็ไม่พลาด ยังได้อยู่อีกครั้งหนึ่ง ปกเกล้าอนันต์ปกเกล้าหยอดเข้าไปมองเอ้าแล้วลูกนี้ยังเข้ามือของทางสลานนท์อีกโอ้โหไหนเข้าไปปั๊มโอ้โหแต่ว่าบอลเดินทางต่อเป็นทางเฮบาตี้ครับได้บอลเฮบาตี้ลูกนี้เลือกเปิดเข้ามาตรงกลางเลยบอลมาถึงปกเกล้าไหลต่อให้ธิติพันธ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ นั่นแหละครับโอ้โห แท็กติกนี่ลึกล้ำมากนะครับโอเลโลวิทมา
ผมขอเริ่มต้นพูดถึงแข้งเทพก่อนละกันนะครับยึดผู้เล่นชุดเดิมลงสนามเกือบทั้งหมดเลยและก็มีการส่งรุ่งรัฐภูมิจันทึกลงมาแทนมามูดที่เจ็บไปในเกมกับท่าเรือนะครับและก็ได้ตัวทศวรรษกลับมาจากอาการบาดเจ็บระบบการเล่นยังคงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นช่วงท้าทายของ BU เพราะโปรแกรมหนักแต่มีกองหลังบาดเจ็บคู่เซนเตอร์ตัวจริงทั้งมาเนลทอมเบียกับทางเอเวอร์ตันนี่ยังกลับมาไม่ได้ใน 2-3 สัปดาห์นี้แน่ๆนะครับ BU เองก็เปิดเกมรุกครองบอลเข้าใส่ทันทีเมื่อเล่นในบ้านและก็พยายามเซตบอลแนวกว้างครับเล่นเต็มสนามเลยตัวริมเส้นเนี่ยยืดออกสุดเลยนะครับเน้นความอันตรายในการเก็บบอลครองบอลและพุ่งไปข้างหน้าวันเดอร์ไปยืนทางซ้ายรุ่งรัฐยืนทางขวาอันนี้ตำแหน่งถนัดนะครับอาจจะเหมือนเดิมในยุคของทางมาโน่หรือว่าทางฝั่งโค้ชแบนทำแต่ว่าองค์ประกอบด้านบนเนี่ยเริ่มมีความครบเครื่องจากการมาของวิลเลนโมต้านะครับก็ปรับมาบุกเป็น 4-3-3 ซึ่งธิติพันธ์เนี่ยนะครับเติมมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งซ้ายแล้วขวาเนี่ยก็เป็นเฮเบตตี้ซึ่ง2คนนี้จะคอยสอดขึ้นไปเล่นในกรอบเขตโทษนี่คือวิธีการขยับนะครับเวลาปรับจาก 4-2-3-1 เป็น 4-3-3 คราวนี้ครับเกมของเจ้าถิ่นแม้ว่าจะมีจังหวะผิดพลาดเสียไปถึง2ประตูแต่ความอันตรายของทีมยังคงมีอยู่เดินหน้าเปิดเกมรุกในถิ่นนะครับก็ไม่สนแล้วนะครับหลังจากที่เกมมันจำเป็นจะต้องเอาประตูคืนแล้วก็สุดท้ายยิงจนแซงชนะสุดมันครองบอลไป 66% นะครับแล้วก็สร้างโอกาสยิงได้16ครั้งเข้ากรอบไป9ครั้งเรียกได้ว่าสถิติสำคัญสำคัญในเกมรุกเนี่ยเหนือกว่าทุกๆด้านฝั่งเชียงรายเองนะครับน้อยเกมมากที่พวกเขาเนี่ยนำแล้วจะถูกยิงแซงแล้วก็แพ้ไปและโดนยิงขาดซะด้วยนะครับเกมนี้ถอยเอาเศรษฐสิทธิ์มายืนมิดฟิลด์คู่กับอติคุณแทนที่ของศิวกรเตตระกูลที่ติดโทษแบนและก็ดันเอามนตรีพรหมสวัสดิ์เนี่ยขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกด้านบนในระบบการเล่น 3-4-3 คือยืนออกสตาร์ทในแผนเนี่ยเป็น 4-4-2 แต่เชียงรายเล่นหลัง3อยู่แล้วนะครับใครติดตามมาก็จะทราบดีว่านี่คือระบบที่เขาทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับคราวนี้ผู้มาเยือนพอตั้งรับก็ถอยไปเล่นเป็น 5-2-3 ตามถนัดคือรับแบบโอ้โหกะเอาผลการแข่งขันกลับบ้านเลยนะครับและก็รอจังหวะโต้กลับด้วยเกมรุก3ตัวบนเท่านั้นก็เน้นตัวความเร็วเลยมนตรีโชติพัฒน์และก็ฟิลิปเป้ในการเล่นด้านบนถือว่าปั่นป่วนได้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะครึ่งเวลาแรกแต่ภาพรวมทั้งเกมยังขาดความเฉียบคมที่ได้ยิงไป9ครั้งตรงกรอบ6ครั้งแต่ประตูมันไม่มาเท่าไหร่คราวนี้สิ่งที่ต้องยอมรับเลยคือเกมรับครับถึงจะลงมาแพ็คแน่นก็ตามแต่ว่าเอาเกมรุกของแข้งเทพไม่อยู่สถิติการตัดบอลนะครับตัดได้น้อยมากได้แค่7ครั้งเองจะทำเกมโต้มันก็ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่คราวนี้เคลียร์บอล18ครั้งตัวเลขก็ไม่ได้แย่นะครับและการดวลลูกกลางอากาศชนะ6ครั้งจาก17ครั้งอันนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนครับทั้งที่มีเซนเตอร์ตัวใหญ่ถึง3คนด้วยกันแต่แพ้ลูกกลางอากาศเยอะมากพอไปเจอโมต้าค้ำหน้าให้กับวันเดอร์และก็เฮเบตตี้เป็นตัวทำเกมรุกบอล2ของ BU เนี่ยแหละครับคือความอันตรายจริงๆก็ทำให้จบเกมเนี่ยเป็น3แต้มในรอบ3เกมของทางแบงคอกนะครับขยับขึ้นไปมี17คะแนนจาก7นัดรั้งอันดับ3ของตารางแบบเหลือเกมในมือด้วยนะครับกับทางราชบุรีที่ยังเตะไม่จบส่วนทางฝั่งของเชียงราย14แต้มจาก8นัดเท่าเดิมอยู่อันดับ5ของตารางครับตอนที่คู่2ครับขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนชลบุรี FC จ่าฝูงครับ11ตัวจริงของจงอางพยอง 3-5-2 ประตูยศพลเทียงดา3เซนเตอร์เอเลฟโจชัวกรอมแมนแล้วก็ทศพลชมชนวิงแบ็กซ้ายกฤษพรหมบุญสารขวาเป็นพานุพงษ์หานสุริมิดฟิลด์คู่กลางครับธินกรอสุรินกับนฤพลอารมณ์สวะตัวรุกเป็นริดิดอนคลาสนิกี้และคู่ศูนย์หน้าทวินบุตรสมบัติกับอิฟซันเมโลครับฝั่งฉลามชน 4-4-2 ประตูวรวุฒิสุขคุณาคู่เซนเตอร์เรโตเคลิชกับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วแบ็คขวาทรงชัยทองฉ่ำทำหน้าที่แทนสุขสันต์บุญตาที่เจ็บยาวพักเป็นปีเลยนะครับและก็แบ็คซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ปีกซ้ายอัมบดูออตตาร่าขวาเป็นชันรงค์พรหมศรีแก้วคู่กลางสารสนที่สวัสดิ์กับกฤษดากาแมนและก็ศูนย์หน้าไดโลอัลเวสกับยูปยองซูครับไปตามไฮไลท์เกมคู่นี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันครับ
ชนรงค์แทงตัดหลังลายมาตรงนี้อยู่ไปยังสู้จุดโทษครับเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวสะพลเทียงดาวออกมาช้าไปครับ
จังหวะให้เข้าช่องมาแล้วครับแล้วก็ยูบังซูก็ถือว่าสอดไปรับบอลแล้วถึงก่อน
ไดโรอเวสซัด 1-0 ครับชลบุรีขึ้นนำแล้วครับนาทีที่8ครับ
โอกาสแรกของชลบุรีครับแล้วก็ใช้ไม่เปลืองเลยเลยครับ
ดูครับชิงเหลี่ยมกันตรงนี้แล้วผ่านให้กับยูบยองสู้ซัดลูกดีโอ้โหบอลชนคานแล้วยังไม่เข้าครับ โอ้ไม่เสียประตูที่2ครับขอนแก่น เปิดได้ไกลจริงๆครับ แต่ว่าไม่ผ่าน คาสนิกี้เล่นกับโรมิโลคาบาวผู้สินปล่อยเกมไหลต่อเข้าไปครับโรมิโลหยอดมาถึงคาสนิกี้ตรงนี้ บอลมันแรงไปหน่อยครับแล้ว <laughs> เกมยังไม่หยุดนะครับมีผู้เล่นนอนเจ็บอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ
ตรงนี้เป็นสารัตเลยครับที่ เมื่อสักครู่ร้องจากเลยครับตรงนี้ก็เจ็บด้วยครับ
เนี่ยครับไปดู VR ครับตรงนี้ครับ
กลางชัดเจนนะแบบนี้
ต้องดูว่าผู้ตัดสินมองแล้ววินิจฉัยยังไงครับจังหวะสะบัดแขนของโรมูโรคาบาว ดูว่า แดงเลยครับเนี่ยครับคือผู้ตัดสินไปอ่านแล้วมองว่าโรมูโรคาบาวไปเจตนาชักศอกใส่ครับ
ถูกไล่ออกเลยครับนี่แหละครับ จังหวะกลางแล้วพยายามที่จะไปเล่นต่อเลยครับ
ทิ้งเลยครับใช้ความเร็วของอามาดูบีบเข้าหาโจซัวกอมเมนผ่านแล้วมาถึง ไดโนเวสครับออกมาขวาอยู่ยองซูขวาตรงนี้ลองชิปดู 2-0 เรียบร้อยเลยครับชลบุรีหนีห่างเป็น 2-0 นาทีที่ 61 ครับ
สุดละมุนเลยครับลูกนี้ของยูบยองซู เห็นทางยศพลออกมาไกลจากเส้นปากประตูหน่อยเนี่ยชิปข้ามหัวดื้อๆเลยครับ ประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้เลยครับยูบยองซู
มาครับกฤษดากาแมน มีดานิโลอัลเวสมียูบยองซูขวาสุดมีพานุพงศ์เลือกดานิโลอัลเวสครับ ดานิโลเปิดตัดมาแล้วมาเข้าทางของกฤษดาซัดตรงนี้โอ้โหเรียบร้อย3-0ครับชลบุรี
นาที 80 เลยครับ
มาครับจากกิจพลพล ขึ้นขวามาของขอนแก่นแทงตรงๆไม่ผ่านเลนโตเคลิสได้แล้วธินกรให้กับอิฟซันเมโลอิฟซันซัดขวาตรงนี้โอ้โห วรวุฒินิ่งไปแล้วนะครับแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบเองครับ
ก็ได้เหมือนกันแล้วครับ
แล้วเกิงฤทธิ์ปั่นซ้ายตรงนี้โอ้โหได้บงเลโตเคลิสครับแล้วผู้สินเป่าจบเกมเลยครับ
ผมขอเริ่มต้นที่การพูดถึงขอนแก่นก่อนแล้วกันนะครับส่งอาวนฤพลอารมณ์สว่างลงมาแพ็กเกมแดนกลางคู่กับธินกรอสุรินทร์และก็ดานคลาสดิกี้เล่นเป็นตัวรุกซึ่งในช่วงหลังเนี่ยนะครับหลังจากที่เขามีความฟิตดีขึ้นเรื่อยๆนี่คือตำแหน่งที่มาแทนที่ของยาซินอิสลามีปินโตและคู่ศูนย์หน้าเริ่มจะลงตัวนะครับทวินกระทำอิซันเมโลเนี่ยจับคู่กันคือชุดเนี้ยเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าขอนแก่นเนี่ยทรงที่จะเล่นในการยื้อระยะและวิธีการเป็นยังไงในลีกสำหรับซีซั่นนี้เป็น 3-4-1-2 นะครับระบบของพวกเขาคราวนี้เจ้าถิ่นตั้งเกมรับเป็นหลักแล้วครับจะเล่นเกมรุกกับช่วงนี้กับทางชลบุรีที่มีความมั่นใจในยากหน่อยนะครับแต่เล่นในบ้านต้องการมีแต้มก็อาศัยจังหวะการดักตัดบอลและขึ้นไปทำเกมรุกบ้างเหมือนกันแต่พอเสียประตูเร็วเนี่ยนะครับจุดเปลี่ยนเลยทำให้ชลบุรีคราวนี้ไม่เปิดพื้นที่ให้เล่นเยอะแล้วนะครับเลยยิ่งทำให้เกมรุกของขอนแก่นหายไปอีกครับก็ครองบอล 40% ไม่ได้แย่โอกาสยิง 12 ครั้งแต่ว่าตรงกรอบแค่ครั้งเดียวมันเห็นได้ชัดว่าเกมรุกของขอนแก่นจะมีปัญหาทันทีเมื่อคู่แข่งไม่ได้เปิดพื้นที่ด้านบนให้เล่นครับฝั่งฉลามชลส่งอาวทรงชัยเนี่ยมายืนแบ็คขวาแล้วกองหน้าเนี่ยนะครับยัดคู่ไปและดรอปสุบัญญาก็เล่นเป็น 4-4-2 แผนการเล่นนะครับปรับไปได้เรื่อยๆมีความ flexible หรือว่ายืดหยุ่นมากๆเลยนะครับสำหรับทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐในซีซั่นนี้ฤดูกาลก่อนที่ว่ายืดหยุ่นแล้วปรับในเกม 2-3 แผนบางนัดปรับเล่นหลัง 3 ก็มีแต่ว่าซีซั่นนี้ยืนพื้นหลัง 4 แต่ปรับวิธีการเดี๋ยวเป็น 4-3-3 เดี๋ยวเป็น 4-4-2 เดี๋ยวเป็น 4-2 diamond มันเป็นไปได้หมดหรือ 4-2-3-1 คราวนี้ครับพอเล่นเกมเยือนชลบุรีไม่โหมหนักมากนะครับเหมือนนัดนี้เป็นการเล่นผ่อนแรงด้วยคือรอจังหวะใจเย็นนะครับถึงแม้รู้ว่าถ้าไม่บุกจะยิงยากแต่พวกเขาเนี่ยนะครับจะขึ้นดันสูงไปเมื่อมีช่องในการทำประตูชั่วโมงนี้เกมรุกของฉลามชลเหมือนนักเตะก็มั่นใจโค้ชก็มั่นใจในกันและกันเพราะมันร้อนแรงมากพร้อมใส่สกอร์ตลอดเวลาฟุตบอลแบบนี้เข้าทางโค้ชเตี้ยครับคือไม่ต้องไปขึงตลอดทั้งเกมแต่พอมีจังหวะขอที่เดียวทำได้เลยและมันเป็นแบบนั้นครับครองบอล 59% ยิง 16 ครั้งยิงเนี่ยไม่หนีทางขอนแก่นเลยนะครับตรงกรอบไป 4 แต่ได้มา 3 ประตูต้องยอมรับว่าช่วงนี้คมกริบจริงๆครับจบเกมขอนแก่นยังคงมี 5 แต้มจาก 8 นัดอยู่อันดับ 14 ของตารางส่วนชลบุรีครับร้อนแรงต่อเนื่องชนะติดต่อกัน 7 นัดมี 21 คะแนนจาก 8 นัดนะครับก็แซงกลับไปนำเป็นจ่าฝูงอีกสัปดาห์คู่ที่ 3 ครับลำปาง FC เล่นในบ้านเจอกับนครราชสีมานะครับลูกทีมของโค้ชต้นสุกฤตโยธีที่ประกาศเอาไว้ว่าจะเก็บ 3 แต้มในเกมนี้จากการเล่นในบ้าน 4-4-2 นะครับจัดทัพก็เต็มสูบเลยประตูกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์คู่เซนเตอร์วุฒิชัยมารมกับเบรเนอร์เอริเก้แบ็คขวาจักริดสงมาซ้ายเป็นกันตพลสมพิทยานุรักษ์คู่กลางครับวิชิตธานีกับอันเดรคูตินโยปีกขวานรงกรบัวศรีซ้ายเป็นธีรพงษ์พระชมแล้วก็คู่ศูนย์หน้ากฤษณะเกษมกุลวิไลกับทางมอสกิโต้นะครับทั้งฝั่งสวัสดิ์แคท 4-2-3-1 ประตูพิสารดอกไม้แก้วคู่เซนเตอร์ชาลีคาฟกับอามานีอากีนาโดแบ็คขวาสหรัฐแก้วแสงใสซ้ายเป็นชยพลซับมาคู่กลางนพพลพลคำกับดิแลนเดอะบรูเกอร์ตัวรุกไทรอนนะครับปีกซ้ายอับดุลฮาฟิดบือรายเฮงขวาเป็นศิโรชัดทองและก็ศูนย์หน้าเป็นมอร์แกนเฟอริเออร์นะครับไปติดตามไฮไลท์ของเกมคู่นี้กันแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับผมครับ
ธีรพงศ์ครับ ให้มาที่มอสกิโตเปิดต่อจังหวะเดียวเลยครับบอลอยู่ที่กฤษณะจะหลบผู้เล่นของนครราชสีมาเข้าไปในเขตโทษและได้ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ โอ้แล้วยังไม่ออกด้วยคูติโจเปิดย้อนกลับมาให้เพื่อนยิงก็มายังติดอีกโอ้โหมอสกิโต ไม่ฟาวนะครับ เปิดต่อให้กับกฤษณะยิงลูกนี้ครับโอ้ยลูก ไม่ได้ประตูครับอีกหนึ่งโอกาสของกฤษณะเกษมกุลวิไลเกมลุกของลำปางกฤษณะเปิดให้กับมอสกิโตได้โค้งลูกนี้โอ้โหไม่ได้ประตูครับ เอาชนะแนวรับนครราชสีมาได้แล้วครับมอสกิโต้ครับแต่บอลนั้นหลุดกรอบออกไป ไทรอนลองยิงไกลเลยครับโอ้โหเกือบได้ประตูครับ โอ้โหไปชนคานครับจังหวะยิงของเขา
อื้อฮือนี่ก็
ให้มาตรงกลางเลยพลิกหนีได้สวยครับกฤษณะแทงต่อให้กับมอสกิโต้และได้ยิงลูกนี้เป็นประตูครับโอ้โหงดงามจริงๆครับจังหวะจบของกฤษณะเกษมกุลวิไลครับทำให้ลำปาง FC ตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0 การพล ยังยิงไม่ได้ครับ จักริด เปิดเข้ามาลูกนี้แล้วได้ซัดเป็นประตูที่2ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับวีรยุทธ์ศรีวิชัยลงมาใหม่ในฐานะตัวสำรอง
นะครับ
ชาลีเติมขึ้นมาแล้วครับเตะมุมของนครราชสีมาและชาลีได้มงด้วยครับลูกนี้ยังไง ยังเคลียร์ได้หรือไม่และซัดเข้าไปครับโอ้โห ไล่มาเป็น1-2จากอากิวนาโดครับธีรพงษ์เปิดเองเลยครับโยนเข้ามาวีรยุทธ์ได้มงด้วยและยิงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ไม่ได้ประตูครับจังหวะซัดลูกนี้ถือว่าเกือบได้ครับ ทดครบแล้วนะครับ แล้วก็เป่าจนได้ครับจบเกมครับเป็นลำปาง FC ครับวันนี้ เอาชนะนครราชสีมาไปได้ครับ2-1
สรุปรูปเกมกันหน่อยครับทางฝั่งของลำปางก็ต้องยอมรับนะครับว่าสภาพสนามในการเล่นเป็นเจ้าบ้านฝนมันตกหนักตั้งแต่ก่อนเกมจะเริ่มแล้วนะครับก็ต้องอาศัยจังหวะความคุ้นเคยพอสมควรใครเห็นสนามแบบนี้ก็คิดว่าเข้าทางบอลโด่งของทางนครราชสีมาแต่มันไม่ใช่ครับเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเจอลำปางกลายเป็นเจ้าถิ่นเล่นลุยแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละครับตามสไตล์ของทีมเลยได้บอลก็มุ่งตรงไปข้างหน้าทันทีเล่นแบบ forward play ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับความสวยงามไม่ต้องแต่บอลไปข้างหน้าเนี่ยนะครับไปให้สุดไถไปเรื่อยนะครับไม่พยายามส่งคืนกลับหลังเพื่อลดความผิดพลาดในการจับบอลของเกมรับยิงไป12ตรงกรอบ4แต่ว่าคมครับปกติปัญหาลำปางเนี่ยไม่คมนะครับพอกลับมาคมเท่านั้นแหละครับจบได้2ประตูหมดสิทธิ์ที่พิสารดอกไม้แก้วจะรับเลยทั้งฝั่งของสวาทแคทครับยังคงยึดชุดเดิมจากนัดก่อนต่อทั้ง10คนโดยขาดเพียงแค่วสันต์โฮมแสนที่ติดโทษแบนและก็ส่งชยพลซับมาลงมาเล่นแทนโดยเกมรุกเนี่ยฝากความหวังไปที่มอร์แกนเจมส์เบอร์ดิเออร์ในระบบการเล่น 4-2-3-1 กันนะครับไม่ได้ปรับแผนอะไรมากมายตลอดทั้งเกมและก็พยายามยึดผู้เล่นชุดหลักๆมีปรับนิดหน่อยนะครับให้โอกาสอัดดูนาฟิตเบอร์ไรเฮงมาในช่วง 2-3 เกมหลังลูกทีมของ เควินแบล็กเวลตั้งใจมาใช้บอลยาวอยู่แล้วนะครับเน้นวิธีการคือโยนขึ้นไปแล้วก็เล่นบอล2หรือว่าถ้าเกิดเก็บบอลแรกได้ก็พักบอลแล้วรอตัวข้างเติมลำปางก็มาแบบไม่ดันแผงหลังสูงนะครับแล้วก็ยังเข้าถึงตัวไวด้วยตัดเลยตั้งแต่บอลแรกนะครับไม่ยอมให้บอลตกไม่ให้ได้เปิดง่ายๆด้วยตัดไฟต้นลมซะเลยคราวนี้สวัสดิ์แคทนะครับอาวุธหนักมันหายไปได้โยนเข้าเป้าไปแค่6ครั้งเองครับและก็ได้ประตูไล่ขึ้นมาจากจังหวะเก็บตกบอลเปิดนี่แหละครับแต่ก็ไม่พอที่จะไล่ตีเสมอทันเพราะว่าจังหวะแบบนี้มันน้อยมากในเกมลำปางกลับมาชนะอีกครั้งในรอบ7เกมมี7คะแนนจาก8นัดขยับขึ้นไปอยู่อันดับ12ของตารางส่วนโคราชเนี่ยมี11คะแนนจาก8นัดยังรั้งที่8ของตารางเหมือนเดิมผมปิดท้ายนะครับคู่ของเมืองทองพบกับการท่าเรือ11ตัวจริงของกิเลนผยอง 4-4-2 นะครับประตูสมพรยศคู่เซนเตอร์ทรงวุฒิไคร่ครวญกับลูคัสโฮชาแบ็คขวาบุญทวีเทพวงศ์ซ้ายเป็นวัฒนากรสวัสดิ์ละครตรงกลางครับวีรเทพป้อมพันธ์กับพิชาอุตราปีกซ้ายสดอมีซาเยฟขวาเป็นธีรพลย้อเย้ยและคู่ศูนย์หน้าปรเมศอาจวิไลกับภูมินแก้วตาสิงห์เจ้าท่าครับ 4-3-3 ประตูวรวุฒิศรีสุภาคู่เซนเตอร์แอร์ตอนเตราบาซี่กับเอเลสดอเลาะแบ็คขวาฟานปูตอสซ้ายเป็นเควินดิโรมรัมแล้วก็ตรงกลางนะครับธนบุญเกษารัตน์เนเกบ้ากับทางวิลเลียมไวเดอร์เชอร์และสามประสานแดนบนครับซ้ายเบนจามินเดวิสขวาเป็นบดินทร์ผาลาและศูนย์หน้าเป็นไฮบินตันซัวเรสนะครับคู่นี้จบ 0-0 ก็คอมเมนต์กันเลยดีกว่านะครับทางฝั่งของกิเลนผยองเนี่ยปรับทัพเยอะเลยนะครับขาดสุพรที่ป่วยไปแล้วก็เซนเตอร์ตัวหลักอย่างเยสเปอร์นีโฮมก็มีการส่งเอาธีรพลยอดเย้ยกับภูมินแก้วตานะครับลงมาเล่นเกมรุกแทนที่ของซาดอร์บิซาเยฟและก็ปรเมศอาจวิไลในระบบ 4-3-3 และก็เอาปรเมศไปเป็นศูนย์หน้าซะเลยครึ่งแรกนะครับเมืองทองครองบอลหาจังหวะเข้าทำตามสไตล์ซึ่งฟุตบอลมิติมันดีขึ้นความกระหายดีขึ้นนะครับแล้วเบรกเกมสวนกลับของการท่าเรือได้ดีด้วยถึงแม้จะเสียบอลแดนกลางในบางจังหวะแต่ก็ไม่โดนสวนมาถึงประตูส่วนเกมรุกส่วนใหญ่นะครับจะได้เล่นแค่บริเวณนอกกรอบเขตโทษมากกว่าพอขึ้นไปแล้วยังทำอันตรายไม่ได้ก็โดนการท่าเรือครองบอลบุกบ้างเป็นระยะแต่พอลงมารับเต็มจำนวนเมืองทองก็ยังเอาอยู่คือเชฟในการเล่นเกมรับแล้วก็การกลับตำแหน่งเวลาเสียบอลนะครับคือการ transition จากเกมรุกเป็นรับเนี่ยมันดีขึ้นชัดเจนเลยนะครับทั้งที่เอาคนไทยเล่นด้วยแต่เหมือนเข้าใจสิ่งที่มาริโอต้องการครับและเป็นสิ่งที่มาริโอพยายามจะปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรเป็นสิ่งที่มาริโอพยายามจะเปลี่ยนตลอดแต่หาจังหวะไม่ได้ครับเพราะผลงานทีมไม่ดีคราวนี้แหละครับนี่คือการให้โอกาสนักเตะสำรองมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองและครึ่งหลังครับปรับมายืน 4-2-3-1 เพื่อเพิ่มตัวรุกเป็น4คนช่วงแรกเกมดีขึ้นชัดเจนครับมีจังหวะปั่นป่วนแผงหลังการท่าเรืออยู่ตลอดแต่สุดท้ายเนี่ยยังขาดความแม่นยำในการจบสกอร์ที่ไม่คมมาเลยนะครับในช่วงหลังๆก็เป็นปัญหามาตลอดเหมือนกันแล้วก็ช่วงท้ายครับมาเจอการท่าเรือโหมบุกบ้างแต่ยังช่วยกันไม่ได้นะครับก็เจนอยู่เจนไปด้วยกันทั้งคู่แหละครับเอาเป็นว่าเมืองทองได้ยิง12ครั้งตรงกรอบแค่3ครั้งทั้งที่หลายจังหวะ น่าทำได้ดีกว่านี้นะครับส่วนที่ต้องชมคือสมพรยศครับเซฟไปสวยๆ6ครั้งไม่งั้นก็โดนเหมือนกันส่วนการท่าเรือปรับอัลฟานปูโตสไปเล่นแบ็คขวานะครับในช่วงหลังเริ่มจะเห็นตำแหน่งที่ลงตัวในเกมรับมากขึ้นสุบดานติดโทษแบนพอดีด้วยล่ะครับและตัวรุกนะครับก็เลือกเอาบดินทร์ผาลากับเบนจามินเดวิสลงก่อนแทนที่ของปกรณ์ในระบบ 4-3-3 ในมุมมองผมครับเมื่อส่งเบนเดวิสลงต่อเนื่องก็ทำให้บดินทร์ผาลาเนี่ยต้องโดนจับโยกไปเล่นปีกขวาซึ่งอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดคือเขาเล่นปีกซ้ายเนี่ยเป็นสไตล์ตัดในนะครับพอเล่นปีกขวาเนี่ยเข้าข้างถนัดฟุตบอลมันต้องเล่นไปให้สุดเส้นซึ่งบดินทร์ผาลาเนี่ยไม่ใช่ปีกที่มีความเร็วในการที่จะวิ่งแบบไปเอาบอลแต่เป็นปีกสไตล์ที่อยู่กับบอลแล้วสามารถเลี้ยงเก็บบอลครองบอลได้จุดเด่นเกมริมเส้นของการท่าเรือก็เลยหายไปเพราะบดินทร์ไปเล่นในฝั่งไม่ถนัดและเบนจามินเดวิสนะครับก็อยู่กับบอลหลายครั้งในเกมนี้แต่ยังไม่สามารถทำเกมรุกแบบเป็นชิ้นเป็นอันได้ทำให้ส่วนใหญ่แฮมิลตันโซเรสเนี่ยต้องออกมาเล่นบอลนอกกรอบเขตโทษมากกว่าครึ่งหลังครับปกรณ์ลงไปและก็มีธีรศักดิ์เผยพิมายไปยืนเป็นกองหน้าปรับมาเป็น 4-4-2 เกมการท่าเรือดีขึ้นเลยนะครับบอลตามช่องและก็บอลเปิดของปกรณ์กดดันแนวรับของเมืองทองได้ดีแต่ก็ยังมีเวลาในการจูนกับแฮมิลตันน้อยไปหน่อยครับมันเลยกลายเป็นว่าสุดท้ายจับจังหวะกันได้แล้วเกมรับของเมืองทองก็รู้ทันเหมือนกันอย่างที่เห็นแล้วครับการท่าเรือเนี่ยไป drop ความอันตรายของตัวเองลงไปซะงั้นครับทำให้เกมรุกของพวกเขาขาดความเฉียบคมพอที่จะทำประตูได้ครองบอล 50% เปิดบอลไป 17 ครั้งเข้าเป้าเพียงแค่ 3 ครั้งโอกาสยิง 14 ครั้งตรงกรอบ 6 ครั้งไม่ได้ประตูครับจบ 0-0 เมืองทองเก็บเพิ่มเป็น 7 แต้มจาก 8 นัดอย่างที่มาริโอยูรอฟสกี้นะครับบอกไว้เลยก่อนมีข่าวกับมิรวันรายเยวัสซึ่งเดินทางมาดูเกมนี้ในฐานะประธานเทคนิคของเมืองทองคนใหม่มาริโอบอกหลังจบเกมกับ BG ว่าเขาจะไม่แพ้เป็นนัดที่ 3 เขาการันตีเลยแล้วครับและบอลของเมืองทองก็ไม่แพ้จริงๆนะครับแต่ผลงานตอนนี้ค่อนมาทางท้ายตารางเลยนะครับก็อันดับ 11 ของตารางการท่าเรือครับ 11 คะแนนจาก 8 นัดอยู่อันดับ 6 ไม่ชนะใครต่อไปทั้งคู่ตารางคะแนนย้ำอีกทีนะครับชลบุรี 21 แต้มนำเป็นจ่าฝูงบุรีรัมย์มาแล้วนะครับ 20 คะแนนเป็นรองจ่าฝูงอันดับ 3 แบงคอก 17 คะแนนเหลือนัดตกค้างกับราชบุรีนะครับถ้าเก็บ 3 แต้มได้พวกเขาก็จะมี 20 คะแนนนะครับซึ่งประตูได้เสียเนี่ยน้อยกว่าบุรีรัมย์ลูกเดียวแต่ฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปราชบุรีนะครับหลังจากแพ้เกมล่าสุดคงที่ที่ 16 คะแนนช่วงนี้วัดใจทางแบงคอกและก็ราชบุรีนะครับว่าจะยืนระยะได้หรือเปล่านะครับกับโปรแกรมที่มีสลับเจอทีมหนักบ้างเหมือนกันฝั่งเชียงรายนะครับกินบุญเก่ามาที่ผมบอกครับช่วงนี้นะครับวัดหัวจิตหัวใจของพวกเขานะครับว่าจะเก็บแต้มได้บ้างหรือเปล่านะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับอันดับอาจจะรูดลงไปมากกว่านี้คราวนี้ท้ายตารางน่าสนใจนะครับกลุ่มเรดโซนหรือว่ากลุ่มเสี่ยงตกชั้นมีเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับลำพูนตกมาอยู่อันดับสุดท้ายหนองบัวขึ้นไปแล้วนะครับหลังจากชนะ BG มี 4 แต้มหนีขึ้นมาอยู่อันดับรองสุดท้ายได้และขอนแก่นตกลงมาครับอยู่อันดับ 14 คือพื้นที่สุดท้ายของโซนตกชั้นหลังจากที่โปลิสเทโร เก็บ 3 คะแนนได้เช่นเดียวกัน 2 ทีมในกลุ่ม Red Zone นะครับพร้อมใจกันชนะเกมแรกของฤดูกาลนั่นคือโปลิสเทโรและก็หนองบัวพิชยะส่วนทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครในลีกคือลำพูนวอริเออร์นะครับเดี๋ยวเก็บตกรายละเอียดให้จากข้อมูลที่สอบถามได้ในช่วงเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องไหนน่าสนใจเดี๋ยวทำแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับส่วนทีมชาติไทย U17 เดี๋ยวตามหลังเก็บให้นะครับหลังจากที่แพ้เวียดนามแพ้ขาดและเป็นเกมที่แพ้จริงๆนะครับเราต้องยอมรับได้แล้วแหละครับผมเนี่ยยอมรับมานานแล้วว่าเวียดนามพัฒนาแต่ตอนนั้นเนี่ยมีแฟนบอลหลายคนบอกว่าเวียดนามก็ได้เท่านี้แต่เขาทำงานหนักครับเขาไม่ได้เก่งกว่าเราครับแต่เขาขยันกว่าเราและเรื่องนี้ฝ่ายบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลทีมงานสตาฟโค้ชเองและก็นักเตะเองปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องรับผิดชอบร่วมกันแต่มันไม่ใช่การไปโยนบาปให้ใครนะครับมันต้องเอาหลักการและเหตุผลและสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับปัญหาเนี่ยเอามาแก้ครับเพราะตอนนี้มันไม่ได้แก้ครับมันถึงเป็นแบบนี้ครับมันถึงแพ้กันแบบยกชุดแล้วก็เรียงลงมาเลยครับตั้งแต่ชุดใหญ่ยาวลงมาจนถึงชุดเยาวชนซึ่งเป็นรากฐานของเราชุดใหญ่อาจจะแพ้เวียดนามยากหน่อยครับถ้าเรามาฟูลทีมแต่คำตอบมันอยู่ที่นี่ครับอนาคตมันอยู่ที่ชุดพวกนี้ครับถ้าชนะเขาไม่ได้ตั้งแต่เด็กขึ้นไปยังไงครับหัวจิตหัวใจมันก็กลัวกันครับถามว่าเด็กไทยเนี่ยนะครับความสามารถมีไหมมีแต่ทำไมเล่นเป็นทีมไม่ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปของ U17 นะครับทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้อุดหนุนสินค้าโกหมึกได้นะครับสแกน QR Code ได้เลยซื้อออนไลน์ย้อนหลังได้ตลอดเวลาและส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะครับ1สิทธิ์100 บาทนะครับมีโอกาสลุ้นที่จะไปดูบอลฟรีที่ BG Stadium ใน Box VIP นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่า Think Curve คิดไซโค้งและก็ Facebook ก็ชื่อเดียวกันกดไลค์กดแชร์กันได้ลาไปก่อนสวัสดีครับ